ศาสนามีอยู่สามวัดบ่มันวัดว่านวัดป่าเด้ วัดว่านวัด <laughs> ข้ามว่าสีอรัญญวาสีก็บ่แม่น หนึ่งทานวัตรฝึกเรื่องการเสียสละให้เป็นนิสัยฝึกให้มากเจริญให้มาก อย่าดูถูกหมิ่นประมาทผู้อื่นใจเฮาสิต่ำอย่าว่าร้ายใส่ร้ายเว้าพื้นเว้ากวนผู้อื่นผู้น้องสิหน่อยสอนเจ้าของให้เป็นอย่าไปติผู้อื่น ติเจ้าของนั่นน่ะสอนเจ้าของนั่นน่ะเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นว่าโอปนยิโกน้อมมาสอนเจ้าของเอาธรรมะมาสอนเจ้าของคันผู้อื่นสอนก็เครียด คันผู้อื่นติก็เครียดสอนเจ้าของมันบ่เครียดอ่ะ ฝึกทุกมื้อสอนทุกมื้อ คันพ่อเห็นแนวเป็นมาซอยได้ซอยเลยอย่าให้นั่นผ่านไปเฮ็ดโลดให้มันเป็นเครื่องประดับหัวใจอยู่เรื่อยๆเป็นนิสัย อันนี้เพิ่นว่าเข้าถึงวัดที่แรกทานวัด ผู้ใดสิไปวัดได้ตลอดเวลาเวลา อยู่บ้านอยู่เฮือนเหตุการณ์เหตุงานก็ฝึกเจ้าของได้สอนเจ้าของได้ให้มีเมตตาผู้อื่นสัตว์อื่นอย่าดูถูกหมิ่นประมาทเขาเด้อ มันเป็นของฮ้อนเฮ็ดใจเฮาเศร้าหมองเฮ็ดใจเฮาต่ำ อันนี้เพิ่นว่าเข้าถึงวัดแรกเข้าถึงวัดที่สองศีลวัตร มันฝึกเจตนาให้มากพระองค์ตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวสีลังวดามิตถาคตกล่าวว่าตัวเจตนาคือตัวศีล เจตนาคือความตั้งใจตื่นขึ้นมายกมือขึ้นห้านิ้วหาขอเฮาสิบ่ล่วงเกินเฮาสิอดเอา มันความโลภความโกรธสิมายุมาแย้มาบีบมาบังคับเฮาก็สิอดเอา ก็บ่ได้เคร่งเครียดเคร่งครัดนี่หยังดอกก็ทำการทำงานไปธรรมดาแต่หาขออย่าไปล่วงเกิน มันบ่โพโลเปเล่มาดอก แต่ว่ามันสิมาด้วยเหตุด้วยผลจักสิมาคอยมาแห้งบางเทื่อวิบากกรรมมาสมทบนำก็แห้ง หาคอย นั่นล่ะบ่แม่นขอนำพระแล้วศีลมีเด้จ้างมันบ่ทันมีพ่อโตเด้ การต่อสู้บ่น่ะเฮาสิชนะเขาบ่ ยุงแต่น้อยๆบินบี้มาไฟแต่หูตับมันสิเจ็บ เฮาสิอดขามันได้บ่ เฮาต้องฝึกสติให้มันทันบ่ขาบ่กันขามันน่ะศีลเฮาก็ขาดละ ศีลเฮาก็ล่วงแล้ว เมียเขางามมาชวนไปรีสอร์ท อันนี้ความโลภบ่หันความโกรธ คันเฮาตั้งสติทันโอ้บ่ได้ตัวคันเฮาล่วงเกินไปศีลเฮาก็ขาดอันนี้ต่างหากคือการรักษาศีล คันผ่านมื้อนี้ไปนั่นน่ะไปขีดปฏิทินไว้โลดจวดได้ศีลหนึ่งวัน เพราะมันผ่านไปด้วยความตั้งใจเฮาเป็นผู้ฝึกผู้ผลิตเอง ดีใจบ่บัดนี้โอ้ได้ศีลมื้อนึงแล้วเฮาตื่นขึ้นคันบ่ตายอ่ะตั้งใจอีก บ่ต้องบอกบอกผู้ใดดอกเฮ็ดลองเบิ่งเฮาสิฮู้จักว่าเฮามีศีลจักมื้อจักอาทิตย์จักเดือนจักปีเพราะเป็นเฮาเป็นคนตั้งใจรักษาแน่ดีบ่บัดนี้มีความหมายบ่ อ่า ปฏิบัติธรรมล่ะธรรมรักษาเฮาบ่รักษาบ่ให้กายวาจาใจของเฮาตกไปสู่ที่ชั่วที่ต่ำนั่นแหละ เมื่อมันบ่ตกไปด้วยสติต้านทานไว้ด้วยความอดทนต้านทานไว้ มันก็ผ่านไปเพราะเขาบ่มีพลังในตัวเองดอกอันอารมณ์นั่นน่ะ เขาเกิดเราผ่านไปแต่เฮาอ่อนแอเฮา ถือเขาลากไปซื่อๆนั่นน่ะมันจึงเป็นพลังงานขึ้นมา เนี่ยเฮาก็ได้ไปเข้าถึงแล้วสองวัดละ เข้าถึงสองวัดนี่คือมนุษย์สมบัติ พุทธเจ้าตรัสว่าร่างกายเป็นมนุษย์จิตเป็นมนุษย์ หมู่เจ้าคิดว่ามนุษย์มันง่ายซั่นบ่ คันมันง่ายปานนั้นพุทธเจ้าสิว่าสัตว์ประเสริฐเด้อ มีตั้งแต่ว่าเจ้าของเป็นมนุษย์ เพราะพ่อแม่เฮ็ดมามันบ่แม่นมันคิดผิด แม่นสิเฮ็ดปานใดอิหยังปานใดเป็นเขาไปใส่หลอดเทียมมันก็ยังบ่เป็นคนขึ้นมาได้อยู่คันมันบ่ถึง จิตดวงนั้นบ่มีวาสนาบารมีน่ะมันเป็นไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นการเป็นมนุษย์เนี่ยจึงเป็นพวกที่มีบุญมาเกิดบุญก็เพราะว่าได้บำเพ็ญทานกับบำเพ็ญศีลห้าไว้นั่นละมนุษย์สมบัติ ร่างกายเป็นมนุษย์จิตเป็นมนุษย์เมื่อละจากอัตภาพของมนุษย์ก็เกิดเป็นมนุษย์อีกได้ แต่เรื่องโภคทรัพย์สมบัติและตระกูลอันนั้นแล้วแต่วาสนาเจ้าของสร้างไว้อีก มันแต่งเอาบ่ได้ดอกสิ่งที่เฮาแต่งได้ก็คือตอนเฮาเป็นมนุษย์แล้วได้พ้อคำสอนพุทธเจ้าแล้วเฮาแต่งเจ้าของให้เป็นเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้ ไปสู่นิพพานก็ได้ นั่นล่ะคือคุณวิเศษของมนุษย์เพิ่นว่าศักยภาพของมนุษย์ บัดนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามนุษย์สาเทโวร่างกายเป็นมนุษย์จิตเป็นเทวดาบัดนี้ มีธรรมสองอย่างเป็นเครื่องอยู่คือหิริโอตตัปปะ คันบ่เชื่อหลวงพ่อก็ถามมหาก็ได้ หิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวบาปไม่กล้าทำบาปสิได้มาจากไส ไปเรียนเอาบ่จ้างมันก็บ่ได้เรียนโลด ได้มาจากการบำเพ็ญสมบัติของมนุษย์จนเป็นนิสัย แต่ก่อนยุงบินมากัดอดเอาย่านผิดศีล บัดนี้คันสมมติว่ายุงบินมากัดอีก บัดนี้บ่กล้าฆ่ามันย่านเป็นบาปเป็นกรรมซะนะ เห็นบ่ ภูมิจิตมันเลื่อนชั้นขึ้นไปแล้วเด้มันเป็นอัตโนมัติของมันพอเฮาฝึกเด้ เมียเขามาส่วนไปรีสอร์ทบัดนี้ก็บ่กล้าดอกคันคนอื่นรู้จักอยากอายเขา แต่ก่อนมันว่าย่านผิดศีลบัดนี้มันว่าอยากอายเขาคันคนอื่นรู้จักพะนะ ภูมิจิตมันเลื่อนชั้นเป็นเทวภูมิโดยอัตโนมัติหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวบาปไม่กล้าทำบาปสมบูรณ์บัด พุทธเจ้าตรัสว่ามนุษย์สาเทโวร่างกายเป็นมนุษย์จิตเป็นเทวดา มีธรรมสองอย่างเป็นเครื่องอยู่คือหิริโอตตัปปะธรรมเมื่อละจากอัตภาพของมนุษย์ก็ไปเกิดในเทวโลกเป็นเทวดาว่ามันสาธุให้ข้าพเจ้าไปเป็นเทวดาเนี่ย มันเป็นไปบ่ได้หรอกอันสาธุนั่นน่ะคันมันเป็นไปได้ผู้ใดก็สาธุเอาหมดนั่นตัว พุ่นส่วนสิได้เป็นเทวดามันก็ยังยากอีก ฝึกสมบัติของมนุษย์จนเป็นนิสัยพุ่น ที่หลวงพ่อเว้าเนี่ยเฮาประเมินเจ้าของได้เลยบ่ต้องไปโอ้ยแล้วแต่บุญวาสนาที่พาไปเท่าหลวงพ่ออันนั้นมันก็โดยบังเอิญนะบางอย่างก็ได้ แต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดโดยบ่ล่อลวงก็คือแบบนี้ล่ะ เห็นบ่ เข้าถึงสองวัดฮอดเทวดา บ้านนี้เข้าถึงวัดที่สามภาวนาวัด เป็นหยังจังต้องภาวนาบ่แม่นพระบ่แม่นแม่ซี่แม่ขาวไปอยู่วัดอ่ะ เอา คันเฮาย่างไปนำทางเหยียบหนามมันเป็นมันปวดบ่คันมันทรมานบ่คันเหยียบไฟมันปวดบ่มันเจ็บบ่เข้าฮอดหัวใจบ่เป็นเพราะฉะนั้นความโลภโกรธหลงมันบ่ปล่อยสัตว์ทิ้งดอกมันเหยียบหมดเผาหมดนั่นล่ะ คันเฮาอยากพ้นจากความทุกข์อานิสงส์ของความโลภความโกรธเฮาก็ต้องภาวนา ภาวนาเป็นสื่อของมันซื่อๆดอกเด้อพระพุทธเจ้าสอนว่าตั้ง <laughs> ตั้งตาตั้งทางให้ดีเด้อเพิ่นว่าฝึกสติ ฝึกสติให้มันรู้ทันบัดนี้บัดนี้เอาขั้นที่สามบัดนี้ เพิ่นว่าวัดที่สามภาวนาวัด มันจำเป็นบ่หลวงพ่อต้องจำเป็น โอ้ยฉันบ่มีเวลาไปวัดเฮ็ดจังไดล่ะบ่จำเป็นต้องไปวัดเพราะว่า เฮาบ่ทันตาย ธาตุสี่เฮาก็มีขันธ์ห้าก็มีจิตเฮาก็มีความรู้ก็คือคำสอนพระพุทธเจ้าก็มีเอามาสอนติ เฮ็ดหน้าที่การงานไปความโลภโกรธหลงมันมาว่ากันมันก็มาคือกัน ความทุกข์มันมาบ่ก็มาคือกันแน่ เพราะฉะนั้นภาวนาหรือสติปัฏฐานสี่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรายืนเดินนั่งนอนให้มีสติ ใจคือธาตุรู้สิ่งที่ถูกรู้คืออารมณ์ทั้งหลายที่เกิดจากอายตนะ คิดให้มันดีว่ามันภาวนาแต่มิดจีรีเห็นนั่นเห็นนี่แสงสว่างไสวเย็นสบายอันนั้นมันฌาน ฌานคือการเพ่งอยู่ในจุดจุดหนึ่งหรือความรู้สึกในจุดจุดหนึ่ง เพื่อจะให้จิตนิ่งแต่ต้องผ่าน สิ่งทั้งหลาย คืออาการห้าอย่าง อันนี้เว้าเรื่องซื่อมันซื่อดอกแต่หลวงพ่อบ่ได้เว้าเรื่องซื่อมันจักเทื่อ อย่างน้อยๆก็ต้องผ่านอารมณ์ที่คนหงุดหงิดวุ่นวายความขี้เกียจขี้คร้านความง่วงเหงาหาวนอนและความทุกข์นานาประการน่ะต้องเอาธรรมะเป็นต่อสู้คือกันสติธรรมวิริยะธรรมขันติธรรม ใจจึงสิเป็นสมาธิธรรมได้สิเป็นน้อยเป็นหลายแล้วแต่เหตุ แต่วิปัสสนาคือปฏิบัติธรรมนั่นบ่ได้เกี่ยวกับอันนั้นมันคนละอย่าง แต่คันว่าบ่ได้เกี่ยวกันก็ต้องเกี่ยวอีกแล้วบัดนี้เป็นหยังจึงเกี่ยวก็เพราะอันนั้นคือกำลัง คันว่าซั่นพระพุทธเจ้าก็ต้องตรัสว่าวิปัสสนาไปเลยไม่ต้องเกี่ยวกับสมถะ แต่นี่พระองค์ตรัสว่าสมถะและวิปัสสนา นี่คือสื่อ แต่ธรรมะจริงๆคือชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละจะให้มันเสื่อมมันเจริญก็เพราะเรานั่นแหละบ่มันว่ามีเงินหลายแล้วมันสิมีความสุขดอกมื้อเจ้าเคยไปถามมหาเศรษฐีว่าได้ไปถามพระราชาจักเทื่อบ่ว่าเขาเจ้ามีความสุขบ่มีเงินหลายมีอำนาจหลายทุกข์คือเก่าเป็นหยังมันหลงน่ะ หลงโลภหลงโกรธน่ะมันต้องทุกข์แน่ๆละ มันเกิดในภพในชาติต่างๆบ่ว่าแต่ภพนี้หรือภพหน้า อันที่เฮาเห็นน่ะมันเป็นบุญวาสนาเก่าซื่อๆได้เป็นพระราชาได้เป็นคหบดีเศรษฐีได้เป็นลูกคนรวยเกิดมาลูกงามนั่นน่ะ แต่บุญใหม่เฮาต้องสร้างเอามันต้องมีแนวมาประกอบหลายอย่างเฮาต้องสิไปรอดบ่เท่านั้นล่ะ อันนี้หลวงพ่อจึงว่าโอ้มันวิเศษแล้วที่เฮาเกิดมาพ้อคำสอนพระพุทธเจ้า คันบ่ได้พ้อคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยอาภัพวาสนา ไร้ประโยชน์ ไม่ได้สิจมลงสู่อบายภูมิทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการภาวนานั้นก็ต้องฝึกสติปัฏฐานก่อนให้มีสติ ใจคือผู้รู้ผู้ถูกรู้คืออารมณ์ฝึกให้ดีคันผู้ใดบ่ทันรู้จักลองกั้นใจจักหน่อยหนึ่งเฮ็ดจิตนิ่งๆเฮาสิรู้จักว่า ผู้รู้นั่นมันเป็นบ่มีอาการอิหยังบ่ได้ตัดสินอิหยังให้ผู้ใด แต่เมื่ออารมณ์ผ่านมา ซื่อๆแวบๆแวบๆสิเป็นอดีตอนาคตก็สร้าง อันนั้นคือสิ่งที่ถูกรู้คือขันธ์เพิ่นว่าขันธ์ เฮาจังได๋สิเห็นได้ชัดละเอียดบัดนี้เฮาต้องประกอบสององค์หนึ่งสมถะสองวิปัสสนาวิปัสสนาเกิดจากสติปัฏฐาน สมถะเกิดจากเฮ็ดให้จิตเนี่ยตั้งอยู่ แต่บัดนี้สมาธิ มันมีสองแขนง คำว่าสมาธิคือพลังเป็นกำลังเป็นพลังงาน เขาเอาไปใส่เป็นพลังงานของคาถาอาคมก็ได้เป็นมิจฉาสมาธิ แต่สัมมาสมาธิคือใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวกับอารมณ์มันจะต่างกันได้บัดนี้ เราคนภาวนาไม่แต่อยากให้สงบสว่างไสว เพราะตั้งแต่สงบได้ปิติได้สุขแน่ก็อุคคนิมิตปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นปึ๊บ ขาดสติไปแล้ว เห็นแนวเป็นตาย่านก็ย่านเห็นแนวเป็นตาชอบใจก็ชอบใจเห็นเทวดาก็โอ้ย เราได้เห็นเทวดาเห็นพระพุทธเจ้า เห็นครูบาอาจารย์มาเทศน์ให้ก็ดีใจ เฮ็ดดูต่อดูมีแต่ความอยากเห็นอยากรู้ว่าเนี่ย สุดท้ายหาเห็นเขาสิมาฆ่าเด้มันสิว่าอีหยังมันก็ว่าความจริงคือกัน เพราะมันได้ไปปักไว้จริงแล้วสุดท้ายได้หยัง จิตเวชศรีธัญญาเอาโซ่ไปนำเป็นบ้า อันนั้นคือมิจฉาสมาธิ แต่สัมมาสมาธินี่คือมีจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวกับอารมณ์แม้แต่ทั้งนอกทั้งในมีสัมปชัญญะความรอบรู้ความรู้รอบคอบมันถึงสุขก็รู้ว่าสุขแต่สุขกับผู้รู้ว่าเป็นอันเดียวกัน อันนั้นคือสติสัมปชัญญะมันสิแยกออก อุคคนิมิตปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นกระพานไปดับไปเป็นอนัตตา มันบ่แม่นอัตตาตัวตนเล่าเขาคือยังเฮาไปเข้าใจจังซั่นน่ะ มันก็เลยเป็นมิจฉาสมาธิเฮ็ดโดนไปเท่าใดครูบาอาจารย์แก้ให้บ่ได้เลยเพราะหยังบ่เชื่อเพิ่น หลวงพ่อว่าอย่าไปยึดเอาเด้อ อาจารย์เมื่อวานขนาดผมไปบิณฑบาตผมยังเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมากับพระภิกษุสงฆ์พุ่นน่ะเทิงฟ้าพุ่นน่ะ <laughs> หลวงพ่อว่า เฮาก็อย่าไปยึดเอาเพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็นของที่ผ่านไปผ่านมามันบ่เที่ยง ก็ยังมาปรามาสเฮาว่าเนี่ยบ่เก่งทอเจ้าของอยู่ บัดนี้เอาไปมาเห็นเขาสิมาฆ่าบัดนี้ <laughs> แล่น เป็นบ้า เพราะอิหยังเพราะขาดสติปัฏฐานเบื้องต้นพุทธเจ้าจึงสอนให้ฝึกสติปัฏฐานให้มัน ให้มันคงนั่นล่ะมันแยกกันน้อยเดียวเพราะฉะนั้นสมถะเป็นแค่กำลังเห็นว่าเขาเจ้าได้กำลังเราได้อภิญญานั่นอภิญญานี่เขาไปได้บ่บ่แม้แต่ตายังบ่ทันมื่นอยู่ พระโสดาบันยังบ่ทันได้เข้าไปถึงอยู่ แม่นเข้าไปถึงพรหมโลกนั่นน่ะรูปฌานอรูปฌานเขาก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ มันบ่คือจังงั้นหนังเขาแต่งเอาเด้ด้นเดาเกามัดเอามันบ่แม่นความจริงบ่ได้เป็นจังซั่น คันบ่ซั่นพรหมโลกเขาก็ไปนิพพานหมดเท่านั้นตัวมันไปบ่ได้ ก็เพราะว่ามันยังไปติดในขันธ์อยู่เขายังติดในเวทนาสุขาเวทนาอุเบกขาเวทนาเขาก็ติดอยู่หั่นละ เขาก็บ่รู้ว่าจักว่าเวทนาคือขันธ์เพราะมันแยกออกบ่ได้เพราะว่าสติปัฏฐานมันอ่อน เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธนี่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่จึงเป็นของวิเศษที่สุดในโลกทั้งสามบ่มี สิ่งใดที่วิเศษกว่านี้ไปอีกดอก สิ่งทั้งหลายแค่บรรเทานิดๆหน่อยๆแต่ธรรมะเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ให้หมดจดไป อันนี้จึงว่า ความประเสริฐ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเพราะเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นี่สามารถไปนิพพานได้ คำว่านิพพานนั่นเป็นของที่วิเศษที่สุดสำหรับสัตว์ทั้งหลายที่ได้ ได้รับทุกข์นั่นแหละแต่เป็นของที่เฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายได้มื่นตาก็ว่าได้ มื่นตาแต่ก็พระโสดาบันไปจักขุงอุทปาทิญาณังจักษุได้เกิดแล้ว ญาณได้อย่างรู้แล้ว มันก็เกิดกับมนุษย์นี่ล่ะบ่มันไปเกิดกับเทวดา บ่มันไปเกิดกับพรหมโลก เพราะฉะนั้นโอกาสของเฮาที่สิเฮ็ดให้เจ้าของนั่นน่ะมีความหมายน่ะมันได้บ่หรือสิปล่อยให้เจ้าของตายทิ้งแม้แต่ศีลก็บ่รักษาเอา ศีลห้าไปยังบ่รักษาก็เจ้าของรักษาได้สิไปจำเป็นอิหยังต้องไปเห็นหน้าพระจึงสิไปขอศีล อันนั้นเป็นการพิธี มันก็บ่ได้ผิดพิธีนั่นน่ะเพราะการเป็นการร่วมกัน สะสางในสิ่งที่ชาวพุทธควรสิทำซื่อๆแต่ศีลจริงๆเป็นหน้าที่ของเฮาธรรมก็เป็นหน้าที่ของเฮาเข้าให้ถึงวัดคือยังหลวงพ่อเว้านั่นน่ะเฮาสิรู้จักความหมายของการเกิดของเฮาเองล่ะ คนนั่นน่ะมันนั่งอยู่ในนี่มันรู้จักนำกันหมดสุคนแต่เฮาบ่ได้สนใจเจ้าของ